โอเคอยู่ไหนอยู่ไหนไหนไหนครับเดี๋ยวทำให้นะเดี๋ยวทำให้นะพร้อมกันนะเขาดาวพร้อมกัน3 2 1
เปิดพร้อมกันเหรอฮะ
เปิดพร้อมกันเลยฮะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
อุ้ย
และนี่ คือ prop ของคุณซีน้องนิวครับที่จะหยิบขึ้นมาแล้วตกแต่งให้กัน
อ๋อ ไม่ถึงใครได้ไหนใช้อันนั้นตกแต่งตัวเอง
คุณจะแต่งให้กันด้วยกันยังไงก็ได้
อ๋อ
หยิบออกมาแล้วตกแต่งให้กันนี่เป็นน้องผีเสื้อด้วย แหม
หัว หรือว่าไว้อย่างนี้
เอาละเอาละเอาละ นี่เดี๋ยวให้เขาปัดก่อนนะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวรูปออกมาไม่สวย
เวทีที่ดีของคุณก่อนนะ
มีคนดูแลที่มันดีจริงๆ
อะไรนะ
แล้วนี่เอามาทำอะไรเนี่ย เราจะมาเล่นยังไงอ่ะ ให้เฮียเหรอ
เดี๋ยวเอามาแต่งจริงๆไม่ต้องเอามาแต่งนะเดี๋ยวตอนถ่ายรูปคุณค่อยเอามาใช้เป็น prop ในการถ่ายรูปได้ซึ่งกติกานี้ครับของเรา
วันนี้คือพักเหรอ
ใช่คุณซีเลือก prop ให้เรียบร้อยจะเอา prop ไหนมาในการถ่ายรูปได้เลย
ชอบอันนี้อ่ะ
น้องนิวเลือกให้เรียบร้อย
ชอบอันนี้
ชอบวันนี้ใช่ไหมงั้นก็คนละหนึ่งนะคนละหนึ่งเลยนะ
ผมขอเลือกผีเสื้อแล้วกันครับ
ผีเสื้อมาหนึ่งอัน อยากเลือกอะไรเพิ่มเติมไหมอยากเอาอุปกรณ์ไหนเพิ่มเติมไหม หยิบมาเลยนะหยิบมาเลยนะ
อันนี้คือ
อันนี้เป็นประชุน แล้วคุณค่อยเอาไปยิง
ไม่ได้เล่นเลยโอเคไม่ใช่ครับ
อ๋อนี่เอาใหม่หนึ่งสองสามนี่เลยครับ
เป็นวัสดุครับ
อ๋อเป็นประชุนโอเคเตรียมไว้เตรียมไว้นะเดี๋ยวให้ทีมงานของเราเก็บ prop ก่อนครับ มายก prop ลงเลยเพราะว่าเกมนี้ของเราครับยังไม่ได้เข้าสู่การแข่งเกมแบบจริงจัง เพราะเราจะให้คุณทั้งสองคนครับทำการแข่งกันถ่ายรูปด้วย AI Live Photo นี่แหละ
อ๋อ
โดยที่แข่งเป็นทีม ตอนนี้เราจะเริ่มที่ทีมน้องนิวก่อนเพราะว่าผู้เชียร์ของเราทั้งสองท่านมารอแล้ว นะฮะเดี๋ยวให้ยก prop ออกก่อนนะแป๊บนะ เริ่มต้นก็คือเดี๋ยวเราจะให้ผู้โชคดีทั้งสองท่านทำการถ่ายรูป10 วินาที มาเจ้านะ10 วินาทีถ่ายรูปน้องนิว แล้ว โทรศัพท์ของคุณเนี่ยจะมีภาพ on process ด้วย พอถ่ายเสร็จครบ10 วิเราจะให้น้องนิวเลือกรูปที่ดีที่สุดจากทั้งสองท่าน เพื่อเอามา แข่งขันกับทีมของคุณซี ทีมไหนที่รูปออกมาแล้วแฟนๆกรี๊ดเยอะกว่าทีมนั้นชนะ เอาสิทีนี้ได้รู้ไปเลย
แล้วถ้าเขาแกล้งไม่กรี๊ดล่ะครับ
อ้าวอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน โอเค
แปลว่านี้เฮียต้องตก
อันนี้ซีอยู่ให้กำลังใจได้หรือจะเป็นคนทำ
ตอนถ่ายรูป
prop ให้น้องนิวก็ได้เผื่อทำภาพแบบ prop แบบเติมภาพเติมอะไรได้หมด
ลงถือสองอันเลยสวย
โอเค
โพสยังไงดีเนี่ย
10 วินาทีนะเดี๋ยวเราให้ภาพ
โหนต้องโหนใช่ไหมคะอันเนี้ยต้องโหน
เดี๋ยวขออนุญาตนะให้คุณนิว ขยับซ้ายขวามือตัวเองเล็กน้อยครับขยับนิดนึงนิดนึง โอเคประมาณนี้ ขอให้ยืนพ้นบนจอเล็กน้อยครับน้องนิวฮะ
โอเคครับ
อ่าโอเค
ประมาณนี้ นะโอเค มา หลังจากนี้ครับผมจะให้เวลาคุณสิบวิธีการถ่ายภาพเลือกภาพที่ดีที่สุดของคุณมาด้วยนะพร้อมนี่ดูดิภาพตอนสดเลย 3
โอ้ยสวยอ่ะ
2 1 10 วินาทีจับเวลาครับ
I will หมุนนะแล้ว you capture นะ
capture ฮะ cap เลยฮะนี่เปิดโหมด AI Live Photo ไปด้วยไม่ต้องกลัวว่าภาพจะ capture ไม่ทัน
เฮ้ยมีเอฟเฟกต์ข้างล่างด้วยนะ
3 2 1 time up ครับหมดเวลาครับมาขออนุญาตนะฮะ ให้เลือกทั้งสองท่าน Your opinion choose just only
เก๋อ่ะ
ใช่อะไรครับ
one best photo เลือกมาเลย เลือกรูปที่ดีที่สุดสำหรับความรู้สึกของคุณ
คือ
ได้ไหมนะครับ
นี่
That's okay
ตลกอ่ะ
เอออันนี้ก็ดีนี่ได้นะนี่ดี นี่ก็ได้นะ
คือหันหลังบ้างอันนี้บ้างหน้าบ้าง
นี่
ดูเรียนมา
อ้าวมา เลือกมาหนึ่งรูป
คือถ่ายประมาณ100 รูปอันนี้บางหน้าประมาณ90หันหลังอีก5ครับ
จริงฮะ
ไม่เรามี live photo สามารถเลือกได้
สามารถเลือกได้ว่าจะเอา capture มุมไหน นะถ้า
แต่น่ารักอ่ะแบบอันสวยอ่ะ เพิ่งเคยถ่าย
เลือกเรียบร้อยแล้วนะครับขอรูปมาได้เลยนะ มาได้รูปแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวให้น้องนิวเลือกรูปที่ดีที่สุด มาฮะ
ตลกอ่ะ
โอเคตอนนี้นะฮะถ้าบอกว่าได้รูปสองรูปนะเดี๋ยวให้น้องนิวเลือกครับว่าจะเอารูปไหนนะขออนุญาตนะขึ้นภาพมาก่อนนะฮะที่บริเวณ backdrop ตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องนิวเลือกเลย ว่าอันไหนชอบที่สุดหรือให้คุณทีเลือกก็ได้ เพราะว่าท้ายตัดสินที่เสียงกรี๊ดของแฟนๆอยู่แล้ว นะฮะมาเดี๋ยวให้ภาพที่มาบนหน้าจอนี้นะครับ น้องนิวเลือกมาเลย
อ๋อ
หนึ่งภาพที่หนูชอบที่สุด
เออ ถ้าเอาจึ้งก็ต้องอันนี้แหละครับ
นี่ แฟนๆเห็นด้วยนะ
แต่อันนี้ก็น่ารักอ่ะมันก็แบบธรรมชาติดีอ่ะเห็นความพลิ้วอ่ะ
อันนี้ก็ดีนะ เห็นไหม
มีชอบอันไหน
ตาม ปีกผีเสื้อ โอ้อะไรแฟนๆของโอ้ย
ถ้าจะเอาชื่อก็ต้องท่านี้
คุณซีว่าไหน
หมายถึงว่าได้รับชัยชนะแล้วอะไรเงี้ย
ของอันนี้ใช่ไหม
อ๋อเฮียมองไกลมากเฮียมองลึกมาก
โชว์ body ด้วยอันนี้
ชอบซ้ายก็เอาซ้ายครับ
คือเมื่อกี้เราพูดเลยนะว่าขวาก็ดีนะแต่เนี่ยก็ต้องซ้ายเอาซ้ายเลย
เอาซ้ายเลย
งั้นทีมงานเราให้เก็บภาพนี้หน่อยนะฮะเอาล่ะต่อมาครับตามคุณซีบ้างคุณซีครับมาดูหน่อยซิว่าสองท่านนี้มีใครบ้าง เชิญเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตนะช่วยนะครับหมายเลขหนึ่งครับ ก็คือเลขที่นั่ง A8 ครับ A8 และหมายเลข4ก็คือ A6 ครับ มาเลยครับมาเลยที่ Beside on stage นะครับข้างๆเวทีนี้เลยนะ
เอาผมจะเป็น paper shoot นะฮะ
คุณซีเป็น paper shoot ใช่ไหม ให้ถือโทรศัพท์รอได้เลย
อ๋อ
ผมว่าทั้งสองท่านเข้าใจกติกาแล้ว มาน้องนิวตอนนี้อยู่ช่วยพี่ซีเลือกนะครับหรือว่าช่วยพี่ซีโพสต์ได้เดี๋ยวทีมงานเรายิง paper shoot ให้ จะได้ภาพที่แบบสวยงาม
ครับผมยิงเองได้ฮะ
โอ้คุณจะยิงเองด้วย คุณจะยิงเองด้วยหรือให้ทีมงานยิงให้
งั้นเราอยู่เฉยๆดีกว่าให้ทีมงาน
อ่ะ เดี๋ยวเราเอาภาพขึ้นจอเลย
ตรงนี้
นี่เดี๋ยวผมให้เวลานะ10 วินาทีนะ 3 2 1 go มาฮะ
เอา ไม่ถึง ไม่ถึง
มาฮะมีอีกไหมมีอีกไหม
มีกันไหมฮะ
รอแป๊บนึงนะครับ
คุณซีมองกล้องไว้ฮะตอนนี้ภาพคุณมีแต่มองขวาอย่างเดียวเลยฮะ
จริงๆไม่ต้องยิงไปเพื่อชูตลอดแล้วครับ
เฮ้ยหนูไม่ยืนไปตรงนี้หนูไม่ยืนนู้นไป ชมไม่หยุดเลย แหมโถ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เขามาแล้ว
เอา มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณพี่สัญญาณ
พร้อมนะ
เอาสัญญาณคิ้วดูนะอ้าว
3
3 2 1
2 1
โอ้ยา
มาให้อันนี้มาไหมมาไหม
มาแล้วนี่
โอเค หมดเวลาครับมาฮะเดี๋ยวเราให้ผู้โชคดีของเราทั้งสองท่านเลือกรูปที่ดีที่สุดมาก่อน จาก ภาพที่ถ่ายมาทั้งหมดแล้วเดี๋ยวให้คุณซีเลือกอีกทีหนึ่งว่าชอบรูปไหนมากกว่ากันอ่ะน้องนิวยืนข้างพี่ซีได้เลยช่วยเลือก อ่ะคุณซีดูผลงานตัวเองหน่อยนึงอ่ะ
ครับผม
คุณดูผลงานคุณระหว่างคุณกับน้องนิวหน่อยนึง
เหมือนเฮียกำลังแบบ พลังอะไรไม่รู้ว่าอยู่ที่สองมือ
เราวันนี้เขามาในฐานะแบบนี่นะนี่
มีพลัง
อันนี้คือท่าอะไรครับ
ชาร์จพลังอยู่ด้วยนะนั่นนะครับ
จริงๆอันนี้
เห็นไหมนี่
จริงๆอันนี้ดีนะ
ชอบไหมอันนี้ชอบไหม
Paper Shoot ก็เยอะด้วยแล้วก็
อันนี้เลือกไว้นะ
เออ
แล้วฝั่งนี้นะฮะเลือกมาหนึ่งรูปจะคล้ายๆกันจริงๆไม่ต่างกันมากสองเครื่องนะ โอเคไหมฮะ already เรียบร้อยนะครับ
ระวังไหม
โอเคเรียบร้อยคุณซีครับเลือกรูปมาหนึ่งรูปจะเอาซ้ายหรือจะเอารูปขวา หรือเป็นแฟนช่วยเลือกหรือน้องนิวช่วยเลือกได้
ผมชอบรูปนี้ครับผม
น้องนิวล่ะ
ผมก็ชอบซ้ายครับ
ไปฝั่งเดียวกับหนูเลย ฝั่งซ้ายซ้ายเราซ้ายเราขวามาดู
เดี๋ยวพูดจ้าพร้อมกันนะ1 2 3จ้า โอเครูปซ้ายได้ครับมาต่อมาฮะเราจะเอารูปของคุณซีและรูปของน้องนิวขึ้นมาบนหน้าจอนี้และเราจะมาวัดจากเสียงกรี๊ดกัน